อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม ddt นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ช่อง to the top rope เนี่ยหายไปไหน ทำไมช่วงนี้ไม่อัพคอนเทนต์ลง YouTube เลย ผมรู้สึกหมดหวังแล้วก็รู้สึกว่าแบบไอไอความ hype เกี่ยวกับมวยปล้ำที่เราอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอมานานเนี่ย สุดท้ายแล้วมันมันไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ มันไม่มีปัจจัยหรือเรื่องอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะ พูดหรือว่าเอามันมาขายให้คนอื่นฟังว่า มวยปล้ำนะตอนนี้มันดีจริงๆนะเว้ยมันดูกันสิเพื่อนๆอะไรเงี้ยซึ่งไอประเด็นของสิ่งที่ fail เนี่ยหลักๆก็จะมาจาก wwe นั่นแหละผมก็รู้สึกว่าแบบเออ ถ้าตัวเราเองยังไม่อินแล้วเราจะมาบอกให้คนอื่นอินมันก็ดูแบบฝืนๆแปลกๆใช่ไหมอืม คือเนื้อเรื่องของ wwe ที่ทำให้ผมรู้สึกแบบ fail มากๆเลยอ่ะคือโดมินิกเว้ย แม่งเป็นความพังของแบบบทแล้วก็ความพังของระบบมวยปล้ำมากๆเลยอ่ะสำหรับผมนะคือโอเคเว้ยผมเข้าใจพอยว่า ด้วยความที่โดมินิกมันเป็นลูกชายของเรย์มิสเตริโอใช่ไหมซึ่งหลายๆหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเออแม่งก็มีบทมาตั้งแต่ตอนที่มันเป็นเด็กๆแล้วอะ ตอนที่เรย์กับเอ็ดดี้สู้กันเพื่อชิงสิทธิ์ในการเป็นพ่อแท้ๆของไอ้โดมินิกเนี่ย แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าแค่ประเด็นนั้นมันมันมันเพียงพอที่จะทำให้เขามายืนอยู่บนจุดนี้ได้อะ โดมินิกเนี่ยเป็นเด็กเส้นแบบเส้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือมีพ่อเป็นนักมวยปล้ำชื่อดัง ซึ่งพอพ่อดังเนี่ยก็ได้โอกาสที่นำตัวเองเข้ามาในบทด้วยความที่เป็นลูกชายแท้ๆ เมื่อเขาเข้ามาในบทเนี่ยก็ง่ายมาตั้งแต่ตอนได้โอกาส ช่วยพ่อสู้กับ brock lesner จนลากยาวมาเป็นคู่กรณีของ seth rollin แล้วก็เมอร์ฟี่ ผมเนี่ยเป็น FC เมอร์ฟี่แล้วก็ Monday Night Messiah มากๆเลย แล้วกลุ่มเนี้ยแม่งกลายเป็นกลุ่มที่แม่งแปลกอะ คือแม่งไม่ใช่กลุ่มที่ดูแบบแข็งแกร่งดูเก่งอะไรเลยคือ ตั้งแต่ตั้งมาเนี่ย แม่งสู้กับแค่พวก jobber สู้กับแบบ mid-card ไม่ได้แบบเอากลุ่มไปอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่อะ สำหรับผมกลุ่มเนี้ยแม่งควรจะเป็นแบบ top heel ประจำ Raw เลยอะแม่งต้องเป็นกลุ่มที่แบบ ยิ่งใหญ่ได้ประมาณช่วง Triple H ที่เป็น Evolution อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ควรจะมีซีนในการชิงแชมป์โลกด้วยสำหรับผมนะ Seth เวอร์ชันนั้นแม่งเป็น Seth ที่ดีที่สุดสำหรับผมอะ แล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ผมหยุดทำ podcast ไปจนก็ถึงจนถึงนะตอนเนี้ยแม่ง Seth แม่งย้ายไป SmackDown ใช่ไหมแล้ว ไอ้กลุ่มเนี้ยสุดท้ายไอ้เมอร์ฟี่แม่งก็ออกแล้วแม่งไปติดหญิงลูกสาวของเรย์มิสเตริโออีกอะ ไอ้เหี้ยคือแม่งขนลูกมาแบบ <laughs> มาแย่งซีนแย่งบทชาวบ้านเขาเละเต็มไปหมดเลยอะ มันก็เลยไอ้ทุกๆอย่างที่กล่าวมาเนี่ยแม่งทำให้ Monday Night Messiah ซึ่งเป็นกลุ่มที่ผมชอบมากๆเนี่ยแม่งแบบ ด้อยค่าไปมากเลย เอ โอ พี ก็เหมือนอยู่ๆก็โดนไอ้นี่ไปใช่ไหมพักพักงานอะไรช่วงโควิดอะไรก็แล้วแต่นี่แหละ สุดท้ายแม่งไม่ไปไหนเลยอ่ะแม่งเป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมาแบบทื่อๆอื้อๆมีเป้าหมายไหมก็ไม่มีแบบ คือผมมาติดตามมวยปล้ำในลักษณะที่ผมจริงจังนะเว้ยถ้าคุณแบบ ย้อนกลับไปดูเก่าๆอะไรที่ผมพูดถึง Monday Night Messiah ผมก็แบบเออ อาทิตย์ต่ออาทิตย์ผมก็ keep up ว่าแบบเอ้ยเออเนี่ย seth มันทำอะไรบ้าง มันมีจุดยืนยังไงมันอยากจะทำอะไร ผมดูว่าตัวละครแม่งพัฒนาไปในทิศทางไหนอะ มันแบบอ่ะอาทิตย์นี้มันเจอเหตุการณ์แบบนี้อาทิตย์หน้ามันทำอย่างนี้โอเคผมก็เลยพยายามปะติดปะต่อว่าโอเคในมุมของบทมันมันน่าจะพยายามดันให้เรารู้สึกว่า seth มันกลายเป็นคนแบบนี้เพราะไอ้นี่นะอะไรเงี้ย แต่แม่งกลายเป็นแบบ พอโดมินิกมาทุกอย่างที่ผมแบบ <laughs> ทุกทุกอย่างที่ผมแบบมโนคติไว้สวยๆแม่งพังทลายเละเละไปหมดเลยเว้ยมันเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ชอบบทของโดมินิกกับไอ้ Monday Night Messiah เลยแล้วก็พูดได้อย่างเต็มปากเพราะว่าณตอนเนี้ยบทณตอนนั้นมันมัน มันคงจบไปแล้วกันนะจบเถอะเออคือเท่าที่ผมเข้าใจคือมันจบไปแล้วแต่ว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันได้ทำร้ายจนตัวผมเองเนี่ยรู้สึกแบบ รู้สึก fail อ่ะเออ แม่ง fail ถึงขั้นไม่อยากไม่อยากพูดแบบอะไรดีๆเลยนะเว้ยเพราะแม่งหาไม่ได้อ่ะ บทแม่งเป็นบทแบบ คิดแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์อ่ะนึกออกปะ เหมือน feel แบบเขียนบทส่งๆไปแบบไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่ากูจะทำไงกับไอ้นี่กูก็ไม่รู้ว่าจะทำไงนี่เออเขียนเขียนส่งๆไปกูรู้แค่ว่าเนี่ยมันตีกันอยู่ไอ้แก๊งเรมิสเตริโอกับเมสไซอามันตีกันอยู่เออ จะขยายบทยังไงจะอะไรยังไงคือแบบ สุดท้ายมันมันไม่สำหรับผมผลลัพธ์ทุกอย่างมัน มันเป็นไปอย่างไม่สง่างามอะ เมอร์ฟี่แม่งไอ้เหี้ยเปลี่ยนใจเพราะไปเจอลูกสาวเรเนี่ยนะแบบ <laughs> what what คือคุณพยายามจะเล่าไงวะมันมันมีประโยชน์อะไรจากจากละครเรื่องเนี้ยสมมุติว่าไอเนื้อเรื่องของเรกับไอ seth rollin นี่แม่งเป็นนิทานอะเราได้เราได้สาระอะไรจากจากนิทานเรื่องนี้บ้างวะ แม่งโอ้ยยิ่งพูดยิ่งเจ็บช้ำ ผมเลยรู้สึกไงว่าผมอะไม่อยากไม่อยากจะมา fake ว่าแบบอุ้ย Raw ตอนนี้มันสนุกมากเลยครับโอ้โหแบบอยู่ๆเมอร์ฟี่ก็เปลี่ยนใจเพราะหนุ่มโห แม่งแย่ก็คือแย่อะแย่ก็ต้องบอกว่าแย่นึกออกปะบทมันแย่ผมไม่อยากพูดเออ มันก็เลยทำให้ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ทำ podcast เกี่ยวกับมวยปล้ำเลยโดยเฉพาะอ่าไฮไลท์ช็อตเด็ด Monday Night Raw หรือว่ากระทั่ง SmackDown ด้วยก็ตามเพราะว่า มันมันทำให้เรา มันผมรู้สึกเสียความเชื่อมั่นในมวยปล้ำไปแล้วอะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือ โดมินิกที่ด้วยอภิสิทธิ์ต่างๆที่ผมเล่ามาข้างต้นอะแม่งเอาตัวเองมาอยู่ในจุดที่เป็นแบบ main main แบบ main event ประจำ Raw อาทิตย์ในบางอาทิตย์หรือว่าขึ้นมามีบทบาทกับ Seth Rollins ซึ่งก็ถือเป็น top star ของ wwe ด้วยซ้ำอ่ะ เออ แล้วมึงขึ้นมาแบบ มันเป็นศักดินาอุ้ยจะอินกับม็อบไหมเนี่ยมันจะไปเรื่องม็อบไหมไม่ไม่ไม่มันก็คล้ายๆกันอ่ะ มันเป็นโครงสร้างทางสังคมที่คนที่มีอำนาจเหนือกว่าใช้อภิสิทธิ์เพื่อดึงฝั่งตัวเอง ขึ้นมามีบทบาทที่สำคัญในโชว์ คุณนึกไปถึงนี่ดินึกไปถึงคีธลีหรือว่าแบบ คนที่ขึ้นมาจาก เอ็น เอ็กซ์ ที อ่ะที่แม่งแบบฝึกพยายามทำแทบตายเพื่อให้สมาคมแบบว่าเห็นว่าแบบ เฮ้ยฉันพร้อมจะเป็นตัวหลักให้เธอนะอะไรเงี้ย แล้วอยู่ๆไอ้เหี้ยโดมินิกแม่งขึ้นมาแบบโอ้ยเหี้ยกูเป็นลูกเลกูเลยได้โชว์กับ Seth Rollins ไอ้เหี้ยมันอภิสิทธิ์ชนน่ะมัน แล้วยังไงอ่ะแล้วคนที่เขาพยายามก่อนหน้านี้ที่ฝึกมาจากในไอ้ Performance Center ยาวมาจนถึง เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วก็มาเห็นเด็กคนหนึ่งที่แม่งอยู่ๆแบบแม่งได้มีโอกาสได้แบบ ออกทีวีทั่วโลกได้ออกโชว์แบบ ประจำวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่แบบ แต่ละคนก็อยากจะไปอยู่ตรงนั้นอ่ะเออแล้วเพราะอะไรเพราะว่าแม่งเป็นลูกไงอ่ะ คือ พูดแล้วมันก็ช้ำอ่ะนะ อันเนี้ยแม่งเป็นทำมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมนึกไปถึงเรื่องของแบบไอ้นี่ด้วย อันนี้อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนิดนึงนะแต่ผมอาจจะ ทำให้บางคนอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรวะทำไมมาพูดเรื่องการเมืองอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเกี่ยว นักมวยปล้ำรุ่นใหม่ที่แม่งฝึกมาจาก เอ็น เอ็กซ์ ที อ่ะตอนเนี้ยแม่งด้อยค่ามากๆเลยอ่ะ แบบ Retribution อ่ะ คืออะไรคือแบบ คือคุณไม่รู้ไงว่าคุณจะวางแผนอะไรให้กับอนาคตของนักมวยปล้ำเหล่านี้อ่ะ มันเหมือนกับการโยนหินถามทางไปเรื่อยอ่ะว่าแบบเอ้ยไอ้เหี้ยกูแบบ มึงไม่รู้จะทำไงกับไอ้พวกนี้ว่ะก็รวมแม่งเป็นแพ็คมัดเป็นแพ็คแล้วก็ปล่อยออกมา เราเคยเห็นหนังเรื่องนี้มาแล้วมันก็คือ Nexus อ่ะ สุดท้ายมันมีใคร work บ้างอ่ะการที่คุณจับคนที่แบบ มาคนละทิศคนละทางไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ มาเย้ยวเย้ยวออกคนดูว่าแบบเออนี่คือตัวร้ายกลุ่มใหม่อ่ะ แล้ว costume ความครีเอทีฟอะไรแม่งไม่แม่งไม่ดีไซน์ไม่อะไรเลยเว้ยคือ ผมจบนิเทศศิลป์มาผมอาจจะไม่ใช่คนเก่งอะไรแต่ผมอย่างน้อยผมรู้ไงว่าอะไรที่มันผ่านการออกแบบมาหรืออะไรที่แบบแม่งชุ่ยแล้วแม่งปล่อยออกมา Retribution แม่งเป็นกลุ่มที่ชุ่ยมากโคตรชุ่ย ประเด็นของมันคืออะไรมันยังไม่มีใครรู้เลย ออกมาก่อความวุ่นวายแบบตัดนู่นตัดนี่อะไรเงี้ยในยามที่โควิดแม่งเกิดอะ <laughs> คือด้วยตัวความเป็นความเป็นไปเป็นมาแม่งก็ไม่ make sense แล้วมึงจะบอกว่าอะไรมึงจะบอกว่าระบบของมวยปล้ำไม่ดี มึงก็ไม่เห็นจะ เอาหยิบอะไรมาเป็นตัวอย่างให้คนดูเขาเห็นไงว่าแบบทำไมระบบของมวยปล้ำตอนนี้มันไม่ดี ไม่มีที่มาที่ไปเลยจับแต่งชุดดำออกมาทำตัวเลวร้ายโดยการทำลายของที่มันเป็นส่วนกลาง มันเป็นการเขียนบทที่โง่มากเว้ยแม่งโง่มาก Retribution แม่งเป็นสิ่งที่แบบ ผมแบบเห็นแล้วแบบอะไรวะเนี่ย what what the fuck ชิบหายอ่ะเออ งั้นนี่ยังไม่นับการที่แบบ เขาไม่รู้จะทำยังไงกับ star หลายๆคนมากๆเลยอะที่เขาดันขึ้นมาจาก เอ็น เอ็กซ์ ที อะสุดท้ายก็ไม่ได้มีใครที่แบบ ดูจะเป็นแบบราศีใหม่เหมือนจะดูเชิงอยู่นั่นนะว่าแบบเอ้ยมึงพร้อมจะเป็นแบบแชมป์ไหมวะมึงพร้อมจะเป็นแชมป์ไหมวะ เฮ้ยขึ้นมาจาก เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาแบบ สี่ถึงห้า ปีเลยนะในการเป็นแชมป์สักเส้นหนึ่งเนี่ย <sighs> คุณมีนักมวยปล้ำมีพรสวรรค์เยอะมากเลยแบบ แต่คุณใช้งานแบบ ช่วยอ่ะใช้งานแบบ ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เขาเป็น star แบบดังอ่ะให้สรุปเลยนะครับคือในเรื่องฝั่ง Raw เนี่ยแม่งทุเรศมากแม่งทุเรศแบบน่าเกลียดน่าเกลียดเลยอ่ะเออสำหรับผมอะนะ ส่วนเนื้อเรื่องฝั่ง SmackDown เท่าที่ผมตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าการแยกทางกันของ New Day หรือว่า เรื่องของ Roman Reigns ที่ตอนนี้ได้ เปลี่ยนเป็นกึ่ง กึ่ง heel กึ่ง face จากที่เจ้าตัวเขาพูดนะครับคือเขาเคลมว่าเขายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ heel ยังไม่ใช่ตัวร้ายหรอก แล้วก็มีบทกับอ่า เจอูโซป่ะ ผมขออภัยนะถ้าถ้าผมพูดผิดถ้ามันเป็นจิมมี่ผมก็ขอโทษด้วยกันขอโทษที่มันหน้าเหมือนกันขนาดนั้น <laughs> นั่นแหละผมคิดว่ามันคือเจนะเออที่แม่งมีบทนะตอนนี้กับโรมันเรนจ์ เนื้อเรื่องก็โอเคฝั่ง SmackDown ผมไม่มีปัญหา wwe อ่ะ อันนี้คือพูดถึงองค์รวมทั้ง Raw ทั้ง SmackDown นะ แม่งยังคงมีความเชื่อโฟกัสอยู่กับ star ชุดเดิมโดยที่ไม่กล้าตัดสินใจสักทีว่าควรจะทำยังไงกับ star ชุดใหม่ที่ตอนนี้แม่งค้างสต็อกอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ เนี่ยแม่งคือปัญหาภาพรวมที่ wwe แม่งไม่วางแผนส้นติกส้นตีนอะไรเลยเว้ยแม่งแบบ โชว์ไปวันๆอ่ะเออ แล้วแม่งอ่า ดรูแม็กอินไทร์ผมก็ไม่อินละผมรู้สึกว่าแบบ อะไรอะไรไปต่อยกับออตันทำไมต้องแบบทำไมเนื้อเรื่องของออตันแม่งต้องแบบลากยาวมาขนาดนี้วะคือผมไม่เห็นความรู้สำหรับผมอ่ะ มันมันออตันแม่งไม่ใช่ star ที่ไอ้ดรูแม็กอินไทร์มันต้องมาชนะบ่อยๆอ่ะเออ คือแม่งควรจะเป็นคน gen ใหม่มาเจอคน gen ใหม่ได้แล้ว แม่งแบบเหมือนมันไม่มีความเชื่อในในในนักมวยปล้ำชุดใหม่เลยอ่ะ สุดท้ายแล้ว wwe เนี่ยผมถ้าคุณสังเกตดูนะ สุดท้ายแล้วเขาเลือกดันเฉพาะคนที่เป็นนักมวยปล้ำที่พื้นฐานมาจากเขาเองที่เขาเป็นคนปั้นตลอดเลยเว้ยส่วนใหญ่อะนะ โดยเฉพาะยุคหลังๆที่เริ่มมีแบบ Ring of Honor นักมวยปล้ำอินดี้อะไรเงี้ยแม่ง คนพวกนี้แม่งน่าสงสาร ฟินบาเลอร์อะ หลายๆคนบอกว่าเขาได้กลับไป เอ็น เอ็กซ์ ที เหมือนเป็นจุดที่ดีสำหรับเขาแล้วใช่ไหมไม่ใช่ นี่แม่งเหมือนโดนงดตำแหน่งเว้ย โชว์ที่ดีที่สุดโชว์ที่เป็นสัญลักษณ์เป็นโชว์ที่ดังที่สุดของ wwe มันคือ Raw อันดับสองคือ SmackDown เอ็น เอ็กซ์ ที อ่ะยังไงก็อยู่ล่างสุด มันเป็นพื้นที่สำหรับคนที่ปล้ำมวยปล้ำเก่งก็จริง แต่ ถ้าคุณตัดสินใจจะเอาเขาขึ้นมาแล้วอ่ะ แล้วคุณเอาเขาลงไปอีกทีอ่ะ มันมันมันไม่ได้แปลว่าเขาทำได้ไม่ดีนะเว้ย แม่งแปลว่าคุณอ่ะแม่งไม่มีศักยภาพพอที่จะวางแผนให้เขาต่อ คุณไม่เชื่อในตัวเขาแต่คุณอ่ะเอาเขาขึ้นมาแล้วคุณก็บอกว่าเอ้ยไอเนี่ยแม่งยังไม่พร้อม ดึงเขากลับไป ฟินบาเลอร์เนี่ยนะถามจริงปรินซ์เดวิสเนี่ยนะ คือถ้าถ้าถ้ามีมนุษย์ในโลกนี้หรือแฟนมวยปล้ำคนไหนที่รู้สึกว่าฟินบาเลอร์แม่งไม่พร้อมสำหรับ Monday Night Raw เนี่ย ผมรู้สึกว่าโอเคงั้นเราคงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> ฟินบาเลอร์นะเว้ยโอ้โห ปล้ำก็ดีกิมมิกก็ดี มึงไม่เลือกปั้น สุดท้ายไอ้ character ของการเป็นแบบไอ้ Demon King ไงเงี้ยมึงก็เอาไปให้ใคร ให้ The Fiend ให้ฮัสกี้แฮร์ริส งูของไอ้นักมวยปล้ำกับวะที่แม่งเก็บภาษีอะเออก็คือเป็นเครือข่ายของ wwe อยู่ดีอะ เนี่ยคือพอมาดูภาพรวมชัดๆคุณจะเห็นเลยว่าสุดท้ายแม่งมีระบบเส้นสายระบบของการอุปถัมภ์กันเยอะมาก ฟินบาเลอร์เนี่ยแม่งควรจะเป็น character ที่อยู่ในระดับเดียวกับ The Fiend ก็สุดท้ายก็ไม่เลือกเอาเขาขึ้นมาอะไรสักที คือก็ให้เขาปล้ำแบบอะไรไม่รู้อ่ะปล้ำแบบเอ้ยเออแบบ ยังยังไม่ต้องโชว์โหดก็ได้ยังไม่ต้องเป็นร่าง Demon ก็ได้นะแบบเป็นร่างฟินบาเลอร์ธรรมดาไปก่อนอะไรเงี้ยมันแบบ แม่งแม่งไม่ผมไม่รู้ว่าเขาใช้งานใช้งานนักมวยปล้ำยังไงอ่ะเออ แม่งผมไม่เข้าใจไงว่าทำไมถึงไม่เลือกไม่เลือกปั้นฟินบาเลอร์ให้แบบ เป็นตัว top แบบ star สายแบบไสยศาสตร์ไสยเวทไปเลย คือเดอะฟีนมามันก็ดี แต่มันก็รู้สึก อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าทำไมถึงเลือกที่จะแบบตั้ง character ใหม่ แบบจากศูนย์เลยอ่ะเออถ้าเทียบกับการที่แบบเออทำไมไม่ปั้นแบบฟินบาเลอร์เลยวะ นั่นแหละครับคือเหตุผลหลักๆที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ มวยปล้ำนะตอนนี้แม่งเป็นสิ่งที่ผมไม่ไม่อินอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ แม่งมีแต่เรื่องด่าจริงๆนะ <laughs> คือถ้าผมมาทำคอนเทนต์ด่ามวยปล้ำไปเรื่อยอย่างเงี้ยเออ <laughs> มันก็มันก็ดูไม่ดีต่อตัววงการใช่ไหมล่ะต่อแบบเออแฟนๆด้วยเพราะผมก็รู้ว่าแบบไอความเห็นของผมมันก็เป็นความเห็นของคนคนนึง แต่มันก็มีบางคนหรือว่าหลายๆคนที่เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเออโชว์มันก็ยังโอเคนะเขาก็ยังดูได้ไม่มีปัญหาอะไรเออมันก็มี ซึ่งผมก็ต้องแบบ ผมก็ไม่ได้ขนาดว่าแบบจะต้องแบบเออทุกคนต้องคิดเหมือนผมอะไรเงี้ยเออผมก็เข้าใจได้ว่าทุกคนมีความคิดเห็นที่ต่างกัน แต่ก็รู้สึกว่าผมอะเออไม่ได้ทำ podcast มานานแล้วซึ่งจริงๆแม่งก็ผิดกับอ่าระเบียบแล้วก็ สิ่งที่ผมอยากจะทำอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าทางนี้ทางนั้นก็ผมอาจจะแจ้งไว้ก่อนว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับมวยปล้ำในในช่วงนี้เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ผมรู้สึกเอ้ยเออสนุกแล้วก็อยากจะเล่าสู่กันฟังเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะไม่ได้ทำมากนัก เพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามวยปล้ำมันมันมัน down ลงอ่ะเออ หรือว่าใครที่มีแบบ เนื้อเรื่องอะไรส่วนไหนดีๆที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ใช่นะจริงๆผมว่าอันนี้ดีนะก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะเออเผื่อว่า ถ้าผมแบบกลับไปตั้งใจดูมันดีๆผมอาจจะเห็นข้อดีของมันก็ได้เพราะว่า ช่วงนี้ผมก็ดูแบบดูผ่านๆไม่ได้ลงไปลึก แล้วก็ชี้ชี้แจงเป็นข้อมูลไว้ในอนาคตอีกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออผม happy แล้วก็อินเนี่ย มันจะเอนไปมันจะเริ่มเอนไปทาง เอ็ม เอ็ม เอ แล้วเริ่มเอนไปทาง ยู เอฟ ซี อะไรอย่างงี้เพราะผมรู้สึกว่าผมชอบในระบบที่ เออนักสู้คนไหนแม่งต่อยเก่งแม่งก็จะได้โอกาสในการชิงแชมป์ได้โอกาสในการไปอยู่ในจุดที่ทำเงินได้เยอะเองอ่ะ มันไม่ต้องมารอคนมาบอกว่าแบบอ่ะคุณ entertain ดีคุณพร้อมแล้วนะที่จะแบบว่าขึ้นมาเป็นแบบ top star ของ wwe อะไรอย่างงี้เพราะว่า ผม ผมรู้สึกว่าแบบอ้าวแล้วอะไรแม่งคือหลักฐานชี้แจงว่าว่ากูด้อยกว่าคนนั้นอะไรคือหลักฐานชี้แจงว่าไอคนที่สมาคมบอกว่าพร้อมแล้วเนี่ยมันพร้อมกว่ากูอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันแบบ มันจับต้องไม่ได้เกินไปหน่อยอะเทียบกับวงการ เอ็ม เอ็ม เอ ที่แบบเออก็กูชนะกูชนะไฟเนี่ยเออมึงจะกังขาอะไรอะ กูก็เลยได้แชมป์ไงนึกออกปะ แต่พอเป็น wwe แม่งกว่าจะเลือกว่าใครเป็นแชมป์อะ คือตัวสมาคมเองแม่งแม่งก็ มีความยากลำบากอะซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้ว ลองนึกดูว่าเราเป็นเราอยู่ในตำแหน่งของคนที่จะเลือกว่าจะให้ใครเป็นแชมป์จะให้ใครเป็น top star ของ wwe อ่ะ แม่งก็เลือกยากเพราะแม่งแบบไอ้เหี้ยไม่รู้จะเลือกใครแม่งเต็มไปหมดเลย แล้วนะตอนนี้ wwe แม่งก็ดูไม่ตั้งใจ <laughs> ทำตรงนี้ให้ดีด้วยอ่ะเออ เออนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับก็ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะทำเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ อ่า เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็จริงๆเนี่ยมีอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออผมอยากทำนะมันน่าสนุกก็คือคอนเทนต์ที่พูดเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือว่า อ่าการ์ตูนอะไรพวกเนี้ย สำหรับผมเนี่ยก็ มันมีหลายอย่างแหละที่อยากจะพูดอย่างเช่นถ้าเป็นในหนังถ้าเป็นหนังเนี่ย ผมคิดว่าผมอยากจะมีเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดคือผมอยากจะด่า Star Wars ให้คุณฟัง <laughs> Star Wars เวอร์ชันดิสนีย์นะครับไม่ใช่ Star Wars แบบ หนึ่งถึงหก หนึ่งถึงหก เนี่ยผมชอบมากเลยแต่ว่า ผมคิดว่าผมสามารถด่า Star Wars ภาคที่เป็นดิสนีย์ทำตั้งแต่ภาค เจ็ด แปด เก้า อ่ะผมด่าเป็นชั่วโมงผมด่าได้อ่ะใครอยากฟังผมด่า Star Wars เป็นชั่วโมงก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันครับ แล้วก็ อีกคอนเทนต์ที่อยากจะทำก็น่าจะเป็นเชิงอย่างที่บอกไปเป็นการ์ตูนไม่ว่าจะเป็น One Piece เป็น Dragon Ball อะไรต่างๆนานาที่แบบเออมันมีมิติหลายๆอย่างที่ผมก็ตีความเหมือนกับที่ผมตีความมวยปล้ำอะแหละแล้วผมรู้สึกว่าแบบเออมันสนุกที่จะได้ตีความสื่อเหล่านี้ ไม่ได้จำกัดแค่เป็นการ์ตูนหรอกบางทีหนังก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่าถ้าใครอยากจะฟังผม เสนอมุมมองในในสื่อด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นแบบภาพยนตร์เป็นแบบ เอ็ม เอ็ม เอ เป็นการ์ตูน มีความคิดเห็นยังไงอยากฟังผมพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรืออยากให้ผมไปดูเรื่องอะไรก็เอามาแบบสรุปขออยากได้ reaction อะไรเงี้ยก็ก็บอกกันไว้ได้นะในคอมเมนต์นั่นแหละ แล้วก็ สามารถ message กันมาได้นะครับใน Facebook ddt โอเคสำหรับวันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ครับผม ช่วงนี้ก็ take care รักษาตัวเองกันให้ดีนะครับแล้วก็ปัญหาบ้านเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่า ทุกคนมีคำตอบในใจอยู่แล้วแหละว่าตัวเอง เลือกหรือว่าเชื่อในอุดมการณ์ของฝั่งไหน I hear too ผมก็สนับสนุนให้เรา เชื่อในอุดมการณ์ของตัวเราเองนะครับผมไม่ว่าจะคิดเห็นยังไงไม่ว่าจะ มีแนวคิดทางการเมืองยังไงก็ขอให้ พุ่งแล้วก็สู้อย่างเต็มที่ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับถ้ามีไอเดียอยากจะเสนอหรือว่าอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ด้วยเพราะว่าเรียกได้ว่าหลังจากมวยปล้ำทำผมชีช้ำใจเนี่ยก็รู้สึกว่า อยากอยากจะลองนำเสนอในคอนเทนต์รูปแบบอื่นเหมือนกันหรือว่าถ้าผมอินอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้กัน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ